ประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬฝากข่าวประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกหอการค้าให้ท่านก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมประชุมร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐเพื่อสะท้อนนโยบายต่างๆเพื่อพัฒนาบึงกาฬในเรื่องต่างๆรับส่วนลดพิเศษจากโตโยต้าบึงกาฬอีกด้วยนะครับสิทธิพิเศษโหลดกระเป๋าสูงสุดถึงสี่สิบกิโลกรัม สวัสดีครับวันนี้นะครับมาประชาสัมพันธ์นะครับจากหอการค้านะครับวันนี้นะครับเกษดาบอกกล่าวเล่าข่าวนะครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบถึงสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกหอการค้านะครับวันนี้นะครับท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านสหรัฐพิสารเศรษฐพงศ์นะครับก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบึงกาฬด้วยนะครับและทุกๆท่านด้วยนะครับรับสมัครสมาชิกหอการค้าประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับสำหรับทุกท่านนะครับและท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายหลายรายการอาทิเช่นสิทธิพิเศษสำหรับโหลดกระเป๋าเครื่องบินได้สูงสุดถึงสี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสิทธิพิเศษนะครับและก็สายการบินอื่นๆอีกมากมายนะครับและหลังจากนั้นนะครับสมาชิกหอการค้าไทยนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่พักโรงแรมต่างๆร้านอาหารต่างๆที่เข้าร่วมกับหอการค้านะครับและก็ในวันประชุมสมาชิกหอการค้าของจังหวัดบึงกาฬนะครับและท่านก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมประชุมหอการค้าจังหวัดบึงกาฬร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐเพื่อสะท้อนนโยบายต่างๆในจังหวัดบึงกาฬและก็เสนอเพื่อพัฒนาบึงกาฬในเรื่องต่างๆอาทิเช่นเรื่องการท่องเที่ยวและก็เรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดบึงกาฬนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของในภาคเอกชนที่จะร่วมด้วยช่วยกันอีกทางหนึ่งนะครับวิธีการนะครับเข้าเป็นสมาชิกหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็โหลดแอปเข้ามาเป็นเพื่อนของหอการค้าไทยนะครับแล้วก็เข้าไปดูตรงที่สิทธิพิเศษต่างๆนะครับนี่นะครับถ้าท่านได้เป็นสมาชิกหอการค้าแล้วสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายตามรายการนี้นะครับ เป็นไงครับ สมาชิกหอการค้าไทยในสิทธิต่างๆที่เราจะได้รับอีกอย่างหนึ่งนะครับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกหอการค้าไทยนะครับท่านก็จะได้รับส่วนลดพิเศษจากโตโยต้าบึงกาฬอีกด้วยนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นสมาชิกหอการค้าจังหวัดบึงกาฬร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เกษดาบอกกล่าวเล่าข่าวประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดบึงกาฬต้องลาทุกท่านไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ